อืม เหนื่อย
อ่ะเอ้ยมันเมื่อยบ่อยจังวะ
ทำไมอ่ะ
ก็ดีก็เออก็ไปก็ไปหาหาหมอนวดไงให้เขา
ทำไมอ่ะ ให้บอสนวดไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ว่างไม่งานเยอะ
ถ้าทีเมื่อวานยังนวดด้วยกันได้เลยใช่หรอเมื่อวานยังบอกพี่ชาอย่าทำแบบนี้
ก็พี่แกล้งผมไง
แล้วพี่แกล้งอะไรอ่ะ พี่ยังไม่ได้แกล้งอะไรเลยนะ
วันนี้พี่ชาร์ปมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะคะนั่นคือเว็บ iPay เว็บ iPay นะคะ ซื้อขาย ไอ ดี เกม item code เติมเกมออนไลน์และสุ่มรางวัลต่างๆนะคะ ใครสนใจก็มาได้ที่เว็บ iPay นะ วิธีเข้าสู่ระบบกดเข้าสู่ระบบและล็อกอินผ่าน Facebook นะ ง่ายๆเลยทุกคน เติมเครดิตในเว็บก็ง่ายๆเลยเพียงกดไปที่เติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมี True Money Wallet ธนาคารพร้อมเพย์แต่พี่จะเลือกเป็น Wallet นะ ก็ โอนตังไปที่เบอร์ที่อยู่ในหน้าเว็บเลยนะทุกคน นี่คือตัวอย่างเวลาเราโอนเสร็จนะมันจะมีสลิปก็ใส่เลขอ้างอิง รอหนึ่งนาทีเครดิตก็จะเข้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองไปสุ่มรางวัลดูนะทุกคน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มรางวัลกันนะทุกคน กดไปที่กดสุ่มของรางวัล แล้วก็กดไปที่ Lucky Spin Free Fire แล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี ของเราได้เลยนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร อ๋อ เฮ้ย เราได้เพชรด้วยอะอย่างคุ้มเลย หลังจากนั้นเราก็รอหนึ่งนาทีให้เพชรเข้า ไอ ดี นะทุกคน ถ้าใครสนใจสุ่มเพชรคุ้มๆเนี่ยก็อย่าลืมเว็บ iPay ด้วยนะคะทุกคน
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ คือวันนี้พี่ชายจะมาแกล้งบอสนะ เราจะมาแกล้งแบบ หื่นใส่บอส คือ อ่าพี่ก็เคยอ่อยบอสอะแต่แบบส่วนตัวนะทุกคน แต่ว่า <laughs> นั่นแหละ วันนี้พี่ก็เลยจะมาแกล้งอ่อยบอสนะ บอสอยู่แบบนั่ง เด๋อๆอยู่ในดิสนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะไปแกล้งกัน เราดูกันว่าบอสจะเป็นยังไง ฮัลโหลบอส
ฮัลโหล
ว่างไหม
ว่างทำไมอะพี่
เล่นเกมกัน เล่นเกมกันนะ
ไม่
นะเล่นเกมกัน
ไม่ <laughs> โอ้โหไม่ต้องถามหรอกขนาดนี้ไม่ต้องถามหรอกเอามามา โอ้คุณบังคับเลย
บังคับเล่นเกมกันเท่านั้น
โอเค
เล่นพี่ก็ได้นะ
โอ้โหลองเล่นพี่ไม่เล่นหรอก
ทำไมอ่ะ
หลายคนหลายคนแล้วเล่นมาหลายคนแล้ว
เอ้า ทำไมอ่ะ เล่นอะไรอ่ะ
เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมไง
เล่นเกม เล่นเกมไง
yes yes sir
ทำไมอ่ะ เสียงเป็นไร
เสียงเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะ
เสียงเสียงเป็นไร เสียงเป็นไรเหรอคะ
ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
เสียงอะไรวะ
เสียงเป็นไร หืม
อาสาอาสาลาฮะ
เสียงเป็นไรอ่ะก็เห็นบอสชอบไม่ใช่หรอ
ไม่ชอบ ใครบอกผมชอบพี่ไปฟังไหนมา
ทำ ก็ใน stream ก็บอสอะเวลาอยู่กับคนอื่นอะสีน่ารักจังเลยอย่างเงี้ย
อยู่กับผู้หญิงทุกคนผมก็แบบผมก็เขินหมดแหละพี่ไม่จำเป็นต้องเสียงแบบขาดออกซิเจนหรอก
แต่ทำไมอยู่กับพี่วันนั้นถึงได้เขินอะ
อะไรมาไหน
วันนั้นอะ
มาไหน ไม่มี ลองวันนั่น ไม่ได้คุยกันตั้งหลายวัน
แต่เมื่อวานก็ยังคุยกันอยู่เลย
ลองเมื่อวานไม่มี
อืม
คน
ที่แม่เรียก
กูตาย
ที่แม่เรียกไปกินข้าว ไม่กิน
คุณกล่าวหาผมนะครับจับปรับนะครับจับปรับ
ไม่กินพี่แล้วเหรอ
ตาย ไม่กิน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 
แต่พี่อยากกินวอนนะ
เหนียวแล้วอะพี่อะพี่เหนียวอะ
อืมบอส
อึอะไรอะ
อืม
โอ้โหเสียงแสบรูหู
ทำไม
อืมมันตั้งไก่เนาะโอ้
ทำไมอ่ะ ทำไมหรอ
ทำไมครับ
อะไร
อ่า
ทำไมไม่ชอบหรอ
ชอบอะไร
ไม่ชอบหรอไม่ชอบเหรอคะที่รัก
ชอบอะไร ชอบอะไรน้องที่รัก น้องน้องน้อง
อ๋อ เรายังเป็นพี่น้องกันอยู่เหรอ
Yeah sir.
แต่ว่าพี่พี่ข้ามไปนานแล้วนะ ระวังนะคะที่รัก
ลองที่รักน้องน้องก็ยังว่าน้อง
อุ๊ยอุ๊ยบอส <laughs> ชมหน่อย อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
เล่นโทรศัพท์เนี่ยเล่นโทรศัพท์เนี่ย
ไม่ได้โทรศัพท์
ไปด้วยว่าเป็นยังไง
ไม่ได้โทรศัพท์เหรอ
อ่า
อืมแต่พี่อยากเล่นบอสอะ
ไอ้บ๊อบ อ๋อ
เล่นบอสได้ปะ
เล่นอะไรครับเล่นอะไรครับ
เล่นจำจี้
จำจีมะกาเปาะแปะกระทะนะอ้า
บอส อุ๊ยอุ๊ยบอส
แม่นางจะเป็นไรแม่นาง
แม่
โอ้
แม่นาง
โอ้ my god
แม่นางตาย ขอไปหาที่ห้องได้ไหม
มาดิ ถ้าพี่ลากจะฮะ
ฮะ
มาที่ห้องมาทำไมมาตัดงานที่งานผมเยอะเนี่ยมาตัดดิ
ขอไหม ขอ อ่ะส่งมาเลขที่มาอย่าไปหา
ส่งไปแล้วไง
หืม
ไม่งั้นจะได้ส่งเสื้อมาได้เหรอ
เออเนาะลืมไปว่าส่งมาแล้ว แสดงว่าไปหาได้ใช่ไหม
เออมาหาโหลด
อืมอืม ทำอะไรได้บ้างอะไปหา
ตัดคลิปล้างจานกวาดบ้าน ทำทุกอย่าง
เป็นคนใช้ใช่ไหม
แล้ว เป็นคนใช้จะได้เป็นทาสเลยเนี่ยเป็นทาส
เป็นแฟนไม่ได้เหรอเป็นแฟน
นางทาส ไม่ได้คุณคุณคุณจะได้สิทธิ์นั้นเกินไปคุณอย่าไปขนาดนั้น
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
คุณอย่าขนาดนั้น
ทำไมอ่ะ
คุณได้เป็นแค่นั้นแหละสิทธิ์คุณได้แค่นั้นสถานะคุณได้แค่นั้นแหละ
จะได้แค่พี่น้องเหรอ
เมื่อวานนี้คุณมีผู้ชายโทรมาหาคุณในกลาง stream ผมเลยผมจะบอกให้
คนทำเพลงก็คนทำเพลงเขาทำเพลงเสร็จแล้ว
ผมประจาน แล้วเขาเป็นผู้ชายหรือเขาเป็นผู้หญิง
ก็เขาเป็นผู้ชาย
น่าเห็นไหมก็ผู้ชายโทรมา
เอ้า
ต้อง
หึงเหรอ
ไม่หึง
ไม่หึงแล้วทำไมต้องทำเสียงโมโหด้วยอ่ะ
แค่แบบ แค่แบบตกใจไงตกใจเฮ้ยที่กลาง stream เลยเหรอแบบโทรมากลาง stream พูดแบบรักนะคะอะไรกลาง stream เลยเหรอ
โอ้โห
อะไรเงี้ย ก็แบบตกใจตกใจ
โอ้โห คนทำเพลง คนทำเพลงเขาก็พูดมาแค่ฮัลโหลแต่เธอแต่ทำไมต้อง
ใช่เหรอ
ใช
ไม่
่
เขาพูดว่าจ้าจ๋า รักนะคะอะไรเงี้ยอุ้ยแบบโอ้โหน้องๆเขาได้ยินกันหมดอ่ะเมื่อวานนี้ใครดูใน stream นะครับก็จะรู้นะคะ
อืมบอส
มันแต่แรกเสียงทำไมเออก็คือทำไม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะลากเสียงไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ
เออทำไมล่ะ ฮะ มันแสบแก้วหูมันอื้อมาแต่ไกลเนี่ย
ถ้าทำไมทำไมวันอื่นชอบอ่ะทำไมตอนนี้ไม่ชอบอ่ะ
วันไหน วันไหนชอบครับคุณ
เมื่อวานยังชอบเลย
ลอกเมื่อวานชอบเมื่อคืนบอกว่าชอบทุกที
อย่าให้ผมทำนะทำไมคุณชอบท้าทายอ่ะคุณบอส
ฮะ อะไรครับ
ทำไมคุณชอบท้าทายอ่ะ คุณจะชอบท้าทายแล้วพอผม
ท้ายอหย่างอ่ะ
แล้วพอผมทำจริงคุณก็เด็ด เป็นหงอยเลยอ่ะ
อะอะไรเสียงขาดไม่ได้ยิน อะไรวะ
หือ
ทำอะไร
ไม่
อืมเดี๋ยว
อะไรหรอ
มาครับ
อะไรเหรอคะ
อืมมาครับ
อืมทำไมทำไมต้องเสียงแข็งด้วยอ่ะ
มาครับ เฮ้ยเฮ้ย ก็ธรรมดา เสียงแข็งก็เราเป็นผู้ชายเราต้องมีเสียงหนักแน่นไง
อืม อื
เสียงเรามันตั้งหนักแน่นไงเวลาเป็นผู้ชายฮึบครับผมอะไรเงี้ย
ม พี่ร้อนจังเลยอ่ะ
เปิดแอร์ดิเปิดพัดลมดิปล่อยให้ร้อนนะโง่เหรอชวนเนี่ย
อืม ไม่
อ่ะเอ้ยมันเมื่อยบ่อยจังวะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ก็ดีก็เออก็ไปก็ไปหาหาหมอนวดไงให้เขา
ให้บอสนวดไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ว่างไม่มีงานเยอะ
ถ้าทีเมื่อวานยังนวดด้วยกันได้เลย
รอ นวดด้วยกันนะ
โอ้บอสโหลืมอ่ะแคปไว้นะ
อืม อะไรอ่ะดิมาดิเอาเราดิมีปะล่ะไม่มีลองโทรคุยมีโทรคุยครับ
อื มใช่หรอ
โอ้มันลากใส่นะอืม
ทำไม ทำไม ทำไม
ท่อเลยวะ
ท้ออะไรเหรอคะที่รัก
น้อง
ก็บอกเองนะว่าให้ขึ้นได้อะ
ชื่ออะไร
แชท
ไม่
เอ้าเอ้าไหนว่าไหนว่าขึ้นได้ไง
พี่อะชอบมาเตาะผม
เอ้าเหรอ
จะบอกความจริงเลยพี่อะชอบมาเตาะผม
ใช่เหรอเมื่อวานยังบอกพี่ชาร์คอย่าทำแบบนี้
ก็พี่แกล้งผมไง
เอาพี่แกล้งอะไรอ่ะ พี่ยังไม่ได้แกล้งอะไรเลยนะ สู้ๆนะคะอยากให้รางวัล
ไม่เอาอะ
ทำไมหรอ ก็เห็นบอสชอบอ่ะ
รางวัล เฮ้ยเฮ้ย
รางวัลอะไรอะรางวัลเหมือนเมื่อวานไง
ไม่เอาอะรางวัลอะไรเมื่อวานวะ
ก่อนที่บอสจะไปกินข้าวไง
ล่องก็ว่าจะไปกินข้าวไม่เคย
ไม่เคยหรอ
เขาแบบพูดอะไรไม่มีมูลไม่มีอะไรเลยอะงงมากเลย
มีมูลไงถึงพูดได้อ่ะ มีมูลไงถึงพูดได้อ่ะ ให้ขึ้นให้ดูปะล่ะ ว่าเมื่อวานคุณกับผมคุยอะไรกันอ่ะ
ก็แค่โทรคุยไง
ก็โทรคุยอ่ะแล้วทำไมต้องโทรคุยด้วยอ่ะ ทำไมต้องโทรคุยด้วยหรอ
พอพอผมไม่โทรไปก็ไอ้บอสมันลืมพี่แหละพี่อุตส่าห์ทำคลิปช่วยไอ้บอสหลายคลิปไม่ลืม
อืม ไม่เคยพูดเลย
เดี๋ยวก็พูด
ไม่เคยพูดเลย
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวสักปีหนึ่งผมก็โทรไปหาพี่
ไม่เคยพูด
มาให้ละมาให้ละ
ไม่ร้อง
เดี๋ยว
แค่เออไม่ต้องโทรก็ได้เออไม่ต้องโทรก็ได้
งานอีกแล้วนี่
ไม่ได้งอนไม่ได้งอนเดี๋ยวก็อยู่คนเดียวได้
งานอีกแล้ว
ก็ไม่ต้องคิดถึงกันแล้วกันแต่แกไม่คิดถึงแล้วแหละเออแกคิดถึงเออก็เดี๋ยวไม่ยุ่งด้วยก็ได้ ไม่ยุ่งด้วยก็ได้
อ่ะเราเล่น เราเล่นเราเล่นครับเราเล่นครับเราเล่นครับ
ไม่ ไม่ว่าอะไรเลย
เราเล่นครับล้อเล่นครับ
ไม่ต้องโมโหใส่ด้วยอ่ะ
ไม่ได้โมโหครับเป็นคนแบบเสียงแข็งไงแข็ง
อันอื่นก็แข็ง
เขาเรียกควบแน่นครับคุณคุณให้โอกาสคุณให้อันนี้ด้วยให้คำจำกัดความมันด้วย
<laughs> ทำไมอ่ะเป็นคนชอบควบกล้ำอ่ะ
อ๋ออ๋อควบกำ
อ่าควบแล้วก็กำ
ควบแล้วก็กำหรือควบแล้วก็กำ
ควบแล้วก็กำ
ควบแล้วกำเป็นควบกำโอเค
ควบกำ
ภาษาภาษาไทยคุณวิบัตินะทุกวันนี้ ฮะ
ฮะ อะไรนะ
อยากมีอยากมีความสัมพันธ์แบบพี่น้องไง
เออก็เป็นได้แค่พี่น้องอะแหละเออ
พี่น้องท้องชนกันอะไรประมาณเนี้ย
ก็ชวนกันบ่อยเหรอไม่ใช่เหรอ
ชนอะไรวะ
เอ้ย รถชนกัน เออ
อ่า very good
เอ้ยไม่
ทำอะไร
ทำอะไร
โอ้ my god
ทำอะไร ไม่ทำอะไรเลย
oh my god
ไม่ไม่ทำก็ได้อะเดี๋ยวทำกันในแชทสองคนก็ได้
ไม่เอามีไม่มีโล่ง
อะไรไม่เคยไม่
พูดอะไรพูดอะไรให้เกียรติหน้าผมด้วยครับ
อ่ะถ้าเกิดพี่หายถ้าพี่หายไปวอก็จะไม่คิดถึงพี่ใช่ไหม
เห็นไหม ผมก็แจ้งตำรวจก่อนดิไม่ไม่หายอ่ะ เผื่อแบบเขาไปทำแบบ ไม่ดงไม่ดีขึ้นมา
ไม่ไม่ทำไม่ดีคนอื่นใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
พี่อ่ะไม่ทำเขาแต่เขาอาจจะ พี่อ่ะทำเขาแต่เขาอะไม่ทำพี่
อืม
อ้าอีเซบาเซ เขามันโหดอ่ะเฮ้ย
ว่าคุณ คุณบอสคุณเดอะแบกอะทุกคนคะ
เออ
สิ่งที่พี่พูดในคลิปอะมันมีเรื่องจริงอยู่ด้วยนะ
ไม่มีหรอกลองเรื่องเรื่องจริง
<laughs> หยอกเล่นทุกคนเราคุยแบบก็คุยกันอะเราไม่ได้คุยเรื่องแบบนั้นกันเราคุยแบบคุยเล่นก็คุยแหละ
วันไหนจะส่งงานอะไรเงี้ย
<laughs> ก็คือคุยกันแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้อะไร
บ้าซูซูกิ
เออก็คุยกันแต่ถามว่าพี่อ่อยไหมพี่ก็อ่อยทุกคน
เขาอ่อยเขาเตาะผมแต่ผมมันใจแข็งไงเออมันใจแข็ง
มั่นใจเหรอ
เออ
มั่นใจเหรอ
มันใจ
ให้พูดอีกที
มั่นใจไอ้บอสใจแข็ง
แล้วครั้งแรกอ่ะ
อันแรกตัวไหนวะ ตรงไหนเนี่ยพูดอะไรออกมาเนี่ย
ไปก่อนนะทุกคนให้คิด
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องๆเขาก็เชื่อดูน้องๆอย่าไปฟังเขานะครับน้องๆน้องๆครับอย่าไปฟังเขาเอา
ให้คิด ให้คิดเอาเองนะทุกคน พี่ให้คิดเอาเองนะทุกคน ว่าเรื่องจริงหรือเปล่า